ตามเดี๋ยวตามด้วย skill สองเนี่ยไอโตเวนเนี่ยเบนเนี่ย
ติดป้อม
ยืนอื้อทำไมวะ
ไอเบนไอเบน
ไอ้เบนซ์ไอ้เบนซ์ไอ้เบนซ์เอ้ยเล่นไอ้เบนซ์นะเว้ยมันไส้มานะตัวแม่งสูง
ลงมั่ง กูรอมันเนี่ยกูรอมัน
กูจะได้บิงแล้วเนี่ย
อ้าวไปไหนวะ อุตส่าห์บุกมาอย่างหน้าด้าน แต่ไม่มีฮีโร่อยู่
จะได้บิงแล้วเพื่อน
นั่นไงเอาลูนเอ้ยมันแหวนเราตันแม่งเลย
ปุ้ง
ยังสตันปิดเลยเย้
ตัน ตันลม
โอ้โห
มือกูนี่สีมือจริง
ลองไม่มีแหวนดิลองมันไม่มีแหวนไอ้เหี้ยเนี่ยอื้อ
เอ้าดาร์กโซนเอาหัวไม่
เปิด skill
เออ
ได้ว่ะ
เลยเนี่ยโอ้โหมันโอ้โหหมูหมู
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
อย่างเมามันเลยสัตว์
ตันยังไงให้ได้สองตัว รีมานาดิ
มาดิมา
เลเลเล
ใครรีใครรีรีมานาเออ
เออ
ได้บิงแล้วครับ ทีแม่งกากจริงเหรอเหี้ยกากเวอร์ไอ้สัตว์
ทำให้ตะกอตายกูไม่ลงไม่ขึ้นอ่ะกากไม่กากอ่ะ
ก็ตอนนี้ครับก็
กูตายไปหนึ่งเนี่ยกูตายไปหนึ่งเนี่ย
สกอร์รวมก็เป็นศูนย์ศูนย์ครับสำหรับผมครับแต่พี่ผมนี่หกศูนย์แล้วครับแล้วก็เพื่อนผมอีกครับ
นมแอซซิดเว้ย
ก็ตอนนี้ครับเนวมอครับสเต็ปไปไม่เป็นเลยครับก็ได้แค่นี้ครับ สเต็ปเด็กโตไอสัตว์
ไม่อยากรัดป้อมพี่ไอโดเดี๋ยวไอโดโดนตบ อ้าวเฮ้ย เห็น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 
เฮ้ยเฮ้ยเห็นเมาเห็นเมาเห็นเมา
ไหนวะ
เฮ้ยนี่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 สเต็ปสเต็ปสเต็ป
ทำไมหมามันมาไล่กัดผม
โอ้ตันว่าวอีกกู
เดี๋ยวมอว้าไปเปล่าระวังแล้ว
จะฟังมันจะดันอย่างเดียวเลยเพื่อนแม่งโดนคิวอยู่แม่งไม่ช่วยไอ้เหี้ยบ้าเปล่า
ให้พี่มึงคิว
โอ้
skill อะไรวะน่ะ
บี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  บีพี่ผม
เฮ้ยลานาย่ามาแล้วแหละ
ต่อยดิครับ
อย่าเดินบังกันดิเดินกันเป็นรถถัง
เอ้ยเอาคีบให้มันตีดิคีบสองเออ
เอาตีกันสิเออสัตว์
เออจะได้เราเอาตังค์นะครับ
อ้าว ดานาย่า ดอกนี่
โยกสตัน
โอ้ ป้อง
โดน ตะวันวินวอล์กก่อน
ป้องปักวานปักวานตรงนี้ปักดิตรงเนี้ยเออ แค่นั้นแหละ
โอ้ไม่ทันเอ้ยเบนมาครับเบนมา
กูโขพี่โดซ่าชิบหายอ่ะจริง
กากมาก สิบเอ็ดหนึ่งไอ้เหี้ยกากก็ล่ะกูว่ามันกากไอ้เหี้ย ปากดีว่ะสัตว์
แล้วมึงกากจริงไหม
ก็มันกากจริงๆไอ้
ๆอาลีมานา
ไอ้
หาย
ดิเซอร์
เหี้ย ไปคิวกันก่อนโหกูอ๋อรีทำไมเรากูมีมานาอยู่แล้ว
กูไม่มี
โหดไม่ว่าอย่าปากดีสาด
เออเออมันก็พูดเหตุผลนะ
ก็พี่
เอาจะเอาไหมเนี่ยโหสตันเปิดเลยเดี๋ยวกูตันตามเดี๋ยวตามด้วย
พี่
skill สองเนี่ยไอโตเวนเนี่ยเบนเนี่ย
ติดป้อม
ยืนอื้อทำไมวะ
ไอเบนไอเบน
ไอ้เบนซ์ไอ้เบนซ์ไอ้เบนซ์เอ้ยเล่นไอ้เบนซ์นะเว้ยมันไส้มานะตัวแม่งสูง
ลงมั่ง กูรอมันเนี่ยกูรอมัน
กูจะได้บิงแล้วเนี่ย
อ้าวไปไหนวะ สาบุกมาอย่างหน้าด้าน ซึ่งไม่มีฮีโร่อยู่
จะได้บิงแล้วเพื่อน
นั่นไงเอาลูนเอ้ยมันแหวนเราตันแม่งเลย
ปุ้ง
ยังสตันปิดเลยเย้
ตัน ตันลม
โอ้โห
มือกูได้สีมือจริง
ลองไม่มีแหวนดิลองมันไม่มีแหวนไอ้เหี้ยเนี่ยอื้อ
เอ้าดาร์กโซนเอาหัวไม่
เปิด skill
เออ
ได้ว่ะ
เลยเนี่ยโอ้โหมันโอ้โหหมูหมู
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เหวี่ยงเมามันเลยสัตว์
ตันยังไงให้ได้สองตัว รีมานาดิ
มาดิมา
เลเลเล
ใครรีใครรี
เออ
มีมานาเออ ได้บิงแล้วครับ ทีแม่งกากจริงเลยเหี้ยกากเวอร์ไอ้สัตว์
ทำให้ตะกอตายกูไม่ลงไม่ขึ้นอ่ะกากไม่กากอ่ะ
ก็ตอนนี้ครับก็
กูตายไปหนึ่งเนี่ยกูตายไปหนึ่งเนี่ย
สกอร์รวมก็เป็นศูนย์ศูนย์ครับสำหรับผมครับแต่พี่ผมนี่หกศูนย์แล้วครับแล้วก็เพื่อนผมอีกครับ
นมแอซซิดเว้ย
ก็ตอนนี้ครับเนวบอครับสเต็ปไปไม่เป็นเลยครับก็ได้แค่นี้ครับ สเต็ปเด็กโตไอสัตว์
ไม่อยากรัดป้อมพี่ไอโดเดี๋ยวไอโดโดนตบ อ้าวเฮ้ย เห็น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 
เฮ้ยเฮ้ยเห็นเมาเห็นเมาเห็นเมา
ไหนวะ
เฮ้ยนี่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 สเต็ปสเต็ปสเต็ป
ทำไมหมามันมาไล่กัดผม
โอ้ตันว่าวอีกกู
เดี๋ยวมอว้าไปเปล่าระวังนะเว้ย
อ้าวโอ้ยกระตุกจริงๆไงกดถ่ายวิดีโอทีไรกระตุกทุกทีเลยลมเสียว
โอ้หมู หมูออกอะไรเนี่ย หมูออกโหล ไอโต้ ไอคุ้ย
เมื่อกี้กูอ่าน
พี่มึง เอ็นปะแม่งกาก บอกพี่มึงนี้ใจเย็นก่อน
เย้วันนี้พี่มาโหดเว้ยสัตว์
เดดพี่โดโหสัตว์
รอรอกูได้บัตรก่อนรอกูได้บัตรโตนก่อน
เราได้คาถาฟ้าก่อนดิอีกสามชิ้น โหดำเนินเกมมาสิบห้านาทียังจะเอ็นกันแล้วเหรอ
อ้าวเจอหมูครับ
มีรูนวินวอล์คครับมีรูนวินวอล์คเอาหรือไม่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยอ่า เอเชอร์ โดนอะไรวะนะอันติอันติโอ้โหตายสกอร์เดนขึ้นจนได้ ตันลมไม่ซื้อ
ไปบอกใครนะว่ากูตันลม
มันถ่ายในคลิปอะสื่อดูช็อตเมื่อกี้ด้วย
โอ้ไม่เป็นไรหรอกครับตันลมอ่ะโอ้โหทำใจครับ
เมื่อกี้กูได้ double kill เว้ย
คิวคิวใครใครเบนเหรอ
คิวเรียกว่ามอกับลายาตัวกาก
อะไรย่าแม่งไม่บวกไอ้เหี้ย
อ่อนนี่อะไรนะยามกาก ทำไมทีมยิง จังวะ นะครับ
แองสิจ้า
มึงเห็นกูเอาใครไหมเนี่ย
เฮ้ยดอปาด
เออ
มึงมีบิงอ่ะมึงมีบิง
เออ
เฮ้ย
อ่ะ อุ้ย
เฮ้ยที่ที่ที่
เออดู ดูสื่อซ่าสื่อตายอะนะ
เอาไหมล่ะเนี่ย
ไปยิง
โอ้จบเลยครับเกิด
ข้ามแม่ ตาย
เกิดอาการซ่าครับ
หาตายโง่เขา
แหล่ปลา
ป๋าก็ไม่ได้ตายอย่างโง่เขาอ่ะ
เหรอจ๊ะ
ป่าป่า ป่าโดนลุมตายกูก็โดนลุมตายเหมือนกันแหละป่า
แต่มึงตายอย่างโง่เขามึงตายคนเดียวไม่ได้คิวเลยอ่ะ กู
เอาแล้วเป็นไรละป่าป่าคุย
จะเอาอ่ะ
ป่าคุย ดินเดี๋ยวถ้าเกิดกูเล่นบอลกูกลางโดมใส่ป่าแม่งเลยเฮ้ย
ถ้ากูเล่นตัวแบบกูก็
เว้ยคุกปานหนีอะป่าคิวอะ
กูเล่นตัวแบบกูออกกระดาษถ่ายกูถ่ายขึ้นจุดอันนี้เลยอ่ะ จุดยุทธศาสตร์อ่ะ
อังแม่ง
ป้องสตันให้หน่อยดิเฮ้ยมูดพัมนั่นแหละสัตว์ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสตันคิดหน่อยเพื่อนสตันไม่คิดก่อนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันเปิดมันเปิดกันละ
ตับนานสัตว์
ลานายาเริ่มมีอาการชักครับเพราะเล่นไม่เป็นเลยครับ
แรนดอมไงเพราะว่าแรนดอม ไอ้เหี้ยแรนดอมเราเล่นไม่เป็นว่ะชัวร์เลย
ใคร
บีบี
ไอ้ย่าไอ้พวกมันอ่ะมันแรนดอมไม่ใช่เหรอล่ะ
กูสิบห้า
แรนดอมแล้วเล่นไม่เป็นละมั้ง
วาย
กูสิบสี่ พี่กูยี่สิบสาม พี่กูยี่สิบสาม
เออ เออ
ยี่ห้าหรือเปล่าไม่รู้พี่กู
นี
ยังไง่วะ
อ่า
โอ้
วันตาย
เฮ้ยมึงก็บอกไปดิแล้วไงมึงกากไงก็มึงกากไง สิบห้าแพ้เด็กสิบสี่โอ้ก็มึงกากอ่ะ
<laughs>
ก็มึงกากอ่ะเออคุย
สื่อสารที่เตอ
ตัดได้กูไม่อยากด่าเว้ย
สื่อสารที่เตอ ดีอ่ะยังไม่กล้าว่าสื่อกลัวเด็กสิบห้า
อ้าว
มึงก็ยังสิบห้ากัน
ช่วย
อ้าวล็อก
ด้วย
ด้วยช่วยด้วย
กูล็อกกูนี่อันติเลย
อ้อ
อูบีก็อ๋อ
สื่อช่วยหน่อยดิสื่อ
ตันแล้วครับตันแล้ว
เย้สื่อสเต็ปอะ
เฮ้ยจัดการจัดการจัดการ
เฮ้ยแม่งเปิดบล็อกนี่ว่ะเอ้ยมันเปิดบล็อกโนมานาด้วย
เปิดบล็อกแล้วกลัวปะล่ะ
โอ้โหเกือบตาย
เกือบตายอย่างโง่เขลาอ่ะเออแต่โอ้โห
อ้าวกูได้คิวนะอ้าวอย่าปากดีอย่าปากดี
แล้วแล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะทำไมอ่ะเออทำไม
วัดส สกอร์เดส
ทะเลาะกันอีกแล้ว
แล้วจะทำไมคุยอะไร
สกอร์เดสว่ะวัดสกอร์เดสสกอร์คิวว่ะ
ทำไมไม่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 วัดสกอร์นี้ครับไม่วัดไม่วัด
สกอร์คิวก็ได้สกอร์แอสก็ได้มา
โอ้อย่ามาพูดเลยป๋าก็ป๋า
ป่าวัดได้หมดอ่ะ
ก็ป๋าดีกว่าป๋าเลยวัดอะถ้าเกิดป๋าไม่มีอย่างกูดิป๋าก็ไม่กล้าพูดหรอกแม
โอ้ยอย่าปากดีอย่าปากดี
่
มึงสองคนก็แอลซิสเท่ากัน
ป๋าป๋าปากดียาป๋า
โอ้ยคิวห่างกันตั้งหนึ่งนะเว้ย
ไอ้คิวไม่ห่างกันมากไอ้สัตว์
โอ้
ขอให้สื่อบวกบวกสามบวกสองเป็นเท่าไหร่เป็นห้าขอให้ปองสี่บวกศูนย์เป็นสี่เออใครชนะ <laughs>
อย่าเลยชิบหายวัดอย่างนี้
เฮ้ยเนวมอได้ยาฉานะเว้ยรีบเล่นหน่อย
ว้าวมีคนสลีปให้วะ โคตรดีเลย
ผมไอพี่มึงยิงเจ็บจังวะน่ะ พี่มึงออกอะไรวะออกได้คีแล้ว
ยิงโคตรเจ็บอะ
โอเคโอเค
ปาดช่วยพี่
โอ้โห
โอ้ยเยอะเธอ เธอกับพี่มันสะกดต่างกันบอกว่าปองไอ้ที่กูพิมพ์นี่มันเหอะใช่ป่ะเหอะใช่ป่ะ
อันนี้เหอะเอออันนี้เหอะ เหินห้า H E E R
ไอ้สัตว์บางคนมันก็อ่านเฮียนะเว้ย มอกู มอกู โคตรโคตรสงสารเนี่ยว่าหมออะไรเล่นเฮียอะไรก็ไม่รู้เล่น
พี่ยังคงจะไปเจอในว่ามอกลางทางอะเท่าที่กูเดา
เออว่าห้าคุย เนี่ยแล้วพอเย่งเย่งโห
ไปหวยก็ดิสัตว์เลขห้า
ห้าคุย พี่
ให้มัมมุงอมเหอะโอ้โห แรงซะด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเอานะเอานะ โดเปิดเลยนะสตันเปิดบิงไปสตันเปิดเลย โอ้โห ตันโดนลานาย่าครับเผาหัวเท่านั้นแหละเอออย่าอย่าอย่าทำอย่างนั้น บึ้ง
รอสื่อฮะสื่อเนี่ยเออ
ดันป้อมดันป้อม
ไอหมุนกู
รอมึงโหดจริงอ้าวไอ้เหี้ยเล่นไปเล่นมา บัตเทิลฟิวรี่ครับ
อะไรพี่มึงได้แล้ว โอ้โหพี่มึงโหดสัตว์เลย อ้าวหลับอีกโดนติเลย
เอากูช่วยมึงยังไงดีเนี่ย
ไม่ต้องครับ อ้าว โอ้โหนี่ก็
เอามีคนสลีปไอ้ปองครับน่ารักชิบหายเลยคนสลีปอ่ะ บอกก็ดิคนสลีปอ่ะน่ารักอ่ะ โอ้พี่กู โอ้เดี๋ยวว่ามอเว้ยหมดประโยชน์อ่ะ
ดูเลยบาทูมันจะอันติเลยดูเรือสอง
เว้ยแม่งสลีปไอ้ปองไอ้เหี้ยโคตรโหดอ่ะเมื่อกี้
อุ้ยสตัน บุ้ม
ปองขอบ้านเนี้ย โอ้โห จะได้ฟิลลี่อยู่แล้วไอ้เหี้ย ไอ้ป่าปองเล่นกูตลอดอ่ะ
สุยป้อม มารีมานาดิ
เออ อะไร เดี๋ยวว่ามอสกิลไม่เข้าอ่ะ
เออ โหดเกิน ปัส ปัสสิแอสซิสเท่าไหร่วะ
เจ็บปวดรวดร้าวอ่ะ
ฮะสิบสาม
สาม
ยังจะห่างกับกูอันนึงอีก
เออ ตันว่าวครับ
อือหือ
โอ้โห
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 ยิงโคตรเน้นอ่ะซีรีมานาที่เธอ
ไปเถอะกลับบ้านเถอะขุดบ้านอยู่ก็ได้ชิบหายปล่อยให้พี่โดเล่นคนเดียวยังวินอ่ะมึงเชื่อกูไหม